สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ จูนไม่ได้มาเมาท์มอยคนเดียวค่ะ ก็มีแขกรับเชิญมาเมาท์มอยด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ติดตามช่องจูนอยู่ แล้วก็ได้ดูคลิปจูนเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่จูนได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการย้ายประเทศ แล้วจูนก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของจูนเองว่าเอ้ยอะไรคือแรงบันดาลใจอะไรคือจุดเริ่มต้นนะคะทำให้จูนเนี่ยคิดอยากที่จะย้ายประเทศค่ะ แล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยจูนก็ได้พูดไว้แล้วว่าจูนมีไอเดียมีโปรเจกต์ไว้ว่าอยากที่จะชวนเพื่อนๆนะคะ หรือคนที่จูนรู้จักเนี่ยที่เขาได้มีโอกาสเนี่ยได้ย้ายประเทศ แล้วก็ไปทำงานนะคะ หรืออาจจะไปมีครอบครัวที่ต่างประเทศนะคะมาพูดคุยแล้วก็มาแชร์มาแบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาค่ะ ก็ อี พี นี้ อี พี แรกนะคะ แน่นอนว่าจูนจะเชิญใครไม่ได้เลยนอกจากจะเป็นเพื่อนจูนนะคะ แล้วเพื่อนจูนคนนี้ก็ทำช่อง YouTube ด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอเพื่อนจูนคนนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนจูนแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ จากช่อง Omiyage Japan ค่ะ
เอ่อใครที่รู้จักจูนนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนจูนมาเนี่ย จูนเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้จักเอเหมือนกันค่ะ แล้วก็จูนเชื่ออีกอย่างหนึ่งเลยนะว่าคนที่ติดตามช่องจูนเนี่ยจะต้องมีคนที่เป็นแฟนคลับของช่อง Omiyage Japan ด้วยเหมือนกันค่ะ ที่วันนี้จูนอยากที่จะชวนเอมาคุยเนี่ย เพราะว่าใครๆก็น่าจะทราบเนาะว่าเอเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว ยังไงเดี๋ยวจูนขอเป็นคนที่เหมือนประมาณว่าคุยกับเอเหมือนเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยละกันเนาะ เพราะว่าอยากที่จะให้เอแชร์ชีวิตแล้วก็แชร์เรื่องราวของเอเนี่ยให้ใครได้ฟังกัน เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวถามเอก่อนว่าตอนนี้เออยู่เมืองอะไรที่ญี่ปุ่น
ตอนนี้นะเออยู่ที่จังหวัดเกียวโตค่ะ อยู่แถบคันไซค่ะ ใกล้ๆโอซาก้า
โอ้ยเมืองสวยด้วยอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวจูนเข้าเรื่องเลยละกันเนาะ เพื่อที่ว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป
อืม
อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้จูนอยากที่จะมาถามเอเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการย้ายประเทศ แล้วก็ของเอเนี่ยก็คือย้ายประเทศมาด้วยการที่มีครอบครัวที่เป็นสามีเป็นคนญี่ปุ่น ก็
อืม
ตรงๆเข้าเรื่องเลยละกันเนาะ เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยอะ อยากรู้ว่าเออะไปเจอทากะซังอะได้ยังไง
อืม ใช่ ก็คืออย่างนี้ ตอนแรกก็ด้วยตัวเรานะคะ อยากแบบตั้งใจไว้ว่าอยากมีแฟนเป็นเป็นชาวต่างชาติ
อืม
เอก็เข้าเว็บไซต์อะค่ะ เป็นเว็บอ่าชื่อเว็บ ไทยเลิฟลิงก์ ดอท คอม นะคะ ก็ตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าอยากได้แฟนฝรั่ง จริงๆแล้วแบบอยากได้แฟนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยไปคุยมามันก็ไม่มีคนที่คลิกเราสักทีอ่ะ
อืม
ทากะอะค่ะที่เป็นแฟนสามีตอนเนี้ยเออข้อความมาว่าคุณชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้เจอเขา นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่า เออ คนนี้ข้อความมาคุยด้วยบ่อยๆ สม่ำเสมอ ก็เลยแบบค่อยๆรู้จักกันมาจากเว็บไซต์นั้นก่อน อืมใช่
แต่เมื่อกี้เอบอกชื่อเว็บไซต์แล้วโอ้โหเพิ่งเริ่มต้นคลิปนี้ได้เลคเชอร์แล้วนะเดี๋ยวขอชื่อเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งเองเดี๋ยวฉันจะขึ้นเอาไว้ว่าเป็นชื่อเว็บไซต์อะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ dot thailovelink dot com ค่ะ จริงๆเว็บเนี้ยมันเป็นเว็บที่ผู้ชายต่างชาติอะค่ะ ต้องการที่จะหาแฟนเป็นคนไทย ชื่อมันคือ Thai Love Link ใช่ไหมคะ มันเหมือนแบบว่าคนที่เขาแบบตั้งใจอยากจะมี บางคนไม่ได้อาจจะอยากมีแฟนก็ได้ อยากจะมีเพื่อนเป็นคนไทย อยากมีคนแบบรู้จักเป็นคนไทย ก็คือมันเป็นเว็บที่แบบแนะนำผู้หญิงไทยอะไรเงี้ย ซึ่งผู้ชายอ่ะจะต้องเสียค่าสมาชิกเพื่อที่จะสมัครหาเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ อืม ตอนนั้นทากะก็เพิ่งสมัครเดือนแรกเองก็แบบเจอเอเลยอะไรเงี้ย อืม
เดี๋ยวขอข้ามหน่อยคืออยากให้เพื่อนๆนะไปกดติดตามช่อง A ด้วยนะอยากให้ไปเห็นทากะเพราะว่าจูนน่ะเป็นคนที่ได้เจอทากะแรกๆแล้วตอนที่เจอครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนกันจังเลยวะ เออจริงๆบอกเอ้ยอะไรวะไม่น่าเหมือนกันจังเลยแล้วพอหลังจากที่เอกับทากะได้แบบมีการแชทคุยกันแล้วเนี่ยกี่เดือนถึงจะได้มาเจอกัน
<laughs> อืม คุยทางอินเทอร์เน็ตแค่สองเดือนจูนแล้วก็
อืม
แบบหลังจากนั้นทากะก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวทากะจะมาหาเอที่กรุงเทพนะ
อืม
แค่สองเดือนอืม
ฉันจำได้ตอนนั้นนะตอนนั้นนะจำได้เลยแกคุยกับฉันแล้วฉันยังบอกเลยว่าเอจะโดนหลอกปะวะไม่รู้แกจำได้ที่แต่ตอนนั้นตอนนั้นเรากลัวกันเนาะว่าเฮ้ยมันปุบปับจังเลยอ่ะคุยกันแค่สองเดือนแล้วอยู่ดีก็จะบินมาแต่เราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราอยู่เราอยู่กับที่เนาะเขาเป็นคนมาเออเราก็เรายังได้สามารถที่จะได้เห็นเขาเอ้ยฉันว่าอันเนี้ยเป็นอีก
อืม
keyword หนึ่งนะที่น่าสนใจสำหรับคนที่หาแฟนหรือว่าแบบ อยากจะพูดคุยเริ่มต้นสายสัมพันธ์กับทางออนไลน์อ่ะเราอย่าเอาตัวเราถลำเข้าไปก่อนเนาะเออยู่เฉยๆเนาะทากะก็มาอ่ะพอสองเดือนปุ๊บแล้วทากะมาก็ได้มาเจอกันแล้วแล้วยังไงเป็นแฟนกันเลยมะ
อืม ก็คือตอนแรกที่แชทอะก็บอกแล้วว่าถ้ามาเจอกันแล้วแบบรู้สึกไม่โอเคก็ไม่ไม่พัฒนาต่อเป็นเพื่อนนะก็คือบอกกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเออถ้าแบบเจอกันแล้วไม่คลิกกันก็แบบต่างคนต่างแยกนะอะไรเงี้ยก็คือบอกกันไปแต่ว่าพอเจอแล้วก็แบบโอ้ย
อืม ใช่อย่าว่าแต่เอเลยพวกฉันเจอยังแบบอุ้ยทากะน่ารักจังเลยจริงๆ
น่ารักอืม
เออทากะน่ารักแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ได้เห็นตอนนั้นที่ฉันจำได้เนี่ยคือทากะมีความแบบเป็นคนที่ชัดเจนมากเลยนะว่าเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นครอบครัวเนาะฉันจำได้
อืม อืมอยากแต่ง ลูกบอกเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ฉันว่าคนดูอาจจะงงแล้วว่าตกลงเป็นเรื่องของแกหรือเรื่องของฉันทำไมทำไมฉันถึงไม่รู้เออต้องบอกก่อนว่าจูนน่ะเป็นเพื่อนกับเอมาแบบ
อืม
น่าจะเกินสิบกว่าปีเนาะที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนจบกันใหม่ๆเลยอะแล้วก็เราทำงานด้วยกันเราก็เลยได้ได้อยู่อยู่ด้วยกันแล้วเราก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกันเลยมันเลยทำให้เราได้เห็นทุกช่วงชีวิตของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ทากะเข้ามาในชีวิตเอก็จูนก็ได้อยู่กับเอตรงนั้นด้วยเราก็เลยได้เห็น การพัฒนาของความสัมพันธ์ของคู่นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเชียร์อะไรที่เอเห็นว่าทากะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่ารักจัง
อืม เขาแบบเป็นแบบผู้ชายธรรมดา คือใส่เสื้อช้างที่ขายเป็นแบบของที่ระลึกเสื้อช้างอะ
อืมอืมนึกออก
เออไม่ได้แบบ
ชอบชอบมาก
โอ้ไม่ได้แบบหวีเจลเรียบแป้มาคือแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะค่ะ พูดไทยพอได้คือเหมือนแบบพยายามเรียนไทยมานิดหน่อยแล้วแบบ
อืม
แบบพูดให้เราประทับใจหรืออะไรเงี้ยเอชอบที่แบบเขาเป็นคนธรรมดามาตั้งแต่แรกอะ
แล้วพอหลังจากที่เจอกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ใช้ได้แล้วเราก็คิดว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาต่อเนี่ย
อืม
นานไหมกว่าจะคุยเรื่องแต่งงาน
จริงๆประมาณปีหนึ่งเลยเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเขาแบบจะจริงจังกับเราจริงหรือเปล่าไงแต่ว่าหลังจากที่เจอกันครั้งแรกเอ๊ก็แบบว่ากว่าจะคุยเรื่องแต่งงานในหนึ่งปีนั้นน่ะเขาก็บินมาหาแบบทุกๆสองเดือนนะคะด้วยความที่แบบ ญี่ปุ่นกับไทยมันไม่ค่อยไกลกันใช่ไหมเวลาถ้ามีวันหยุดแบบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบินมาบินไปบินกลับ เออกว่าจะแต่งงานกันก็คือยี่สิบห้าครั้งนะที่ทากาบินมาหา
อุ้ยโรแมนติกอะนับด้วยยี่สิบห้าครั้ง
มัน เออเขาจะชอบจำได้เขาจะชอบบอกยี่สิบห้าครั้งก็คือแบบ คือในสองปีนี้เจอกันเกือบทุกเดือนเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนคนอยู่เชียงใหม่กับกรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ความจริงจังนี้แล้วก็พอหนึ่งปีบอกว่าจะแต่งงานเขาก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เก็บเงิน สำหรับแต่งงานเองอะไรเงี้ยเอเห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาว่าเออ เขาไม่ได้แบบเออพ่อแม่ครับช่วยหน่อยคือเขาแบบพยายามด้วยตัวเองอันเนี้ยคือเราแบบเฮ้ยแสดงว่าสุดยอดแสดงว่าจริงจังจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันอันนี้คือเหตุผลหนึ่งมาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจในผู้ชายคนนี้แล้วแหละที่เราอยากที่จะเออฝากชีวิตเอาไว้ด้วย
อืม อืมใช่แล้วเอ็กก็พาไปเจอพ่อแม่ให้เห็นว่าบ้านเราเป็นแบบนี้พ่อแม่เราเป็นแบบนี้นะ
อืม
คุณโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เข้ากับพ่อแม่เราได้อะไรอะไรได้ด้วยคือแบบเออน่ารักมาก
ใช่
อืม
ขอแทรกนิดนึงว่าทากะไม่ได้เข้าได้กับพ่อแม่เองเดียวคือทากะเข้าได้กับเพื่อนเอทุกคนด้วยเพื่อนเอทุกคน
อืม
ชอบทากะหมดเลยหมาเอยังชอบทากะเอางี้ดีฝ่าแน่นอนว่าเออ่ะพอคบกับทากะแล้วมี plan ถึงเรื่องจะแต่งงานเนี่ยตอนนั้นทากะเขาบอกไหมว่าเอ้ยพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยเธอจะต้องย้ายไปอยู่กับฉันนะหรือว่าเอคิดว่าเออแต่งงานแล้วก็คงมาอยู่กันที่ไทยหรือว่าแยกกันอยู่แบบนี้ตอนนั้นเอเอคิดยังไงกับกับเรื่องเนี้ยย้อนกลับไปให้ฟังนิดนึง
จริงๆอันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่า
อืม
นึก เอออยู่กับพ่อแม่มาตลอด
อืม
แล้วอยู่ดีๆจะมีคนคนหนึ่งชวนเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตผู้หญิงคนคนหนึ่งมากๆแล้วเราก็ต้องคิดหลายๆอย่างว่าเออถ้าเราไปแบบ มันจะ โอเคไหมแล้วก็ ด้วยความที่ทากะเขาพูดไทยไม่ได้การที่เขาจะย้ายมาอยู่ไทยทำงานเงินเดือนดีๆหน่อยเนี่ยมันยากอะค่ะฉะนั้นเขาก็บอกว่า ให้เออะย้ายมาอยู่กับเขาที่ญี่ปุ่นเพื่อที่เขาจะได้แบบทำงานมีเงินเดือนแบบนี้แบบนี้ น่าจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอจัง แบบมีชีวิต ที่ดีดีดีแบบเนี้ย น่าจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเอก็ปรึกษากับพ่อแม่แล้วว่าถ้าเอย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกับทากานะ มันน่าจะดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าส่วนหนึ่งคือพ่อกับแม่เอก็สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยไม่ได้ห้ามหรือไม่ได้ดึงหลังถูกต้องไหมว่าก็สนับสนุนให้ลูกไปมีชีวิตของตัวเองก็สร้างชีวิตคู่ของตัวเองได้ด้วยงั้นแสดงว่าสิ่งเหล่านี้แหละก็ทำให้เอกล้าที่จะตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมเอ
ใช่ อืม ใช่เพราะเอคิดว่ามาอยู่ที่นี่แบบ จะเก็บเงินได้มากกว่าด้วยหรือว่า อะไรหลายๆอย่างน่าจะแบบโอเค
อืม
กว่า
แล้วแล้วพอเอย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนเอก็ต้องทำวีซ่าก็ต้องเป็นวีซ่า
อืม
ภรรยาวีซ่าติดตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ดูจนจบคลิปนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยจูนก็มานึกออกได้ว่าอยากจะถามนะ
อืม
ก็ถามเพิ่มขึ้นมาเอก็ไม่ได้รู้หรอกว่าจูนจะถามเรื่องตรงนี้ก็อยากจะรู้ว่าพอเอย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยวีซ่าติดตามของทากะแล้วเนี่ยสวัสดิการต่างๆเนี่ยที่เอได้รับจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเสมือนเป็นคนญี่ปุ่นเลยไหมหรือว่าอาจจะเป็นชั้นสองหรืออะไรไงอยากให้เอแชร์ตรงนี้นิดนึงว่าเอได้อะไรจากการที่เอมาอยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างเรื่อง
อืม
ที่รัฐบาลดูแลเออะ
จริงๆแล้วผู้ชายหรือว่าคนทั่วไปที่ทำงานบริษัทอะค่ะเขาจะต้องจ่ายประกัน แบบหักจากเงินเดือนภาษีในนั้นก็จะรวมแบบประกันสุขภาพ ทั้งของ คนทำงานเองคือสามีเราเองและภรรยาด้วยอย่างตัวเองเนี่ยหนึ่งเลยคือปกติคนญี่ปุ่นจะจ่ายค่าเอ่อโรงพยาบาลแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะหมอฟันหมออะไรก็ตามเราได้สิทธินั้นเท่าเทียมกันกับคนญี่ปุ่น เพราะว่าสามีโดนหักจากเงินเดือน
แล้วคำว่าสิทธิ์ในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลอะอย่างสมมติเอมีลูกอย่างเงี้ยลูกเอก็จะได้เรียนแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตที่ได้รับสวัสดิการเหมือนเด็กญี่ปุ่นเหมือนกันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ยดีอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเป็นวีซ่าติดตามแล้วเราอาจจะแบบได้แค่ half half อะไรก็โอ้ได้ถือว่าดีเลยนะแล้วก็สิ่งหนึ่งฉันคิดว่าใครหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละฉันไม่ต้องพูดเยอะหรอกก็คือสวัสดิการญี่ปุ่นมันมันดีอ่ะมันมันมันดีแล้วก็ดีดีดีก็ไปขยายความเอาเองแล้วกันว่าไอ้ที่ว่าดีคืออะไรอ่ะนะ
อืม
เออแล้วจะถามเอว่าพอเอย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยช่วงแรกๆปรับตัวยากไหม
ยาก เพราะว่าพอเราไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะแบบมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็ได้แค่ こんにちは ありがとう อะไรง่ายๆใช่ไหมคะ การที่เราแบบแค่อะอีอูเอโอแล้วมาอาศัยที่นี่เลยอะยากมากๆ ต้องแบบแบบพยายามสองปีแรกรู้สึกว่าเออเขาพูดอะไรกันแบบเหมือนไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นแบบถ้าไม่ได้ภาษาหรือว่าอะไรเงี้ยคือสำหรับการย้ายไปอยู่แต่ละประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเราอะค่ะมันยากมากเลยนะ
เครียดมากไหมเอตอนนั้นอะ
อืม มากไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยถ้ารู้อย่างนี้ชอบชอบอย่างเงี้ยนะคนเราแบบถ้ารู้อย่างนี้
อืมอืมมันไม่มีใครรู้งี้เนาะมันไม่มีใครรู้อนาคตอะเนาะแล้วเอจัดการกับเรื่องนี้ยังไงหรือว่าเป็นเพราะว่าเอมีทากะอยู่ด้วยเลยทำให้เออมันก็ผ่านเรื่องนี้มาได้
อืม อันเนี้ยถือว่าแบบเป็นความโชคดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าก่อนที่เอจะย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะในระหว่างนั้นสองปีอะทากะเขาเรียนภาษาไทยเรียนภาษาไทยเพื่อแบบพูดกับเราฉะนั้นทากะเขาก็พูดไทยได้แบบดีขึ้นดีขึ้นจนแบบเอย้ายมาก็คือพูดคล่องแล้วอะก็เลยสื่อสารกันด้วยภาษาไทยแล้วเอช่วงสองปีแรกเอไม่ได้แบบออกไปทำงานเลยอะค่ะแค่อยู่บ้านเที่ยวกันสองคนฉะนั้นภาษาไม่ได้ใช้อะไรมากสองปีแรกก็เหมือนแบบไม่ได้อึดอัดอะไรมากเพราะว่าทากะก็พูดไทยได้แล้วก็อยู่กับทากะแทบจะตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมียากตอนที่สักปีที่สามหรือปีที่สี่เนี่ยเอเริ่มแบบออกไปทำงานพาร์ทไทม์บ้างไปทำงานร้านอาหารไทยที่โอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบภาษาไม่ได้คือใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นคือแบบยากมากค่ะค่ะชอบบอกเอจนทุกวันนี้ก็บอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะเหมือนเหมือนแบบเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนญี่ปุ่นจะไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำงานในญี่ปุ่นถ้าใครอยากจะมาญี่ปุ่นแล้วไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นสัก เอ็น สี่ อะไรเงี้ยหางานยากหางานยากจริงๆค่ะ
อุ๊ยอันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันย้ายมาประเทศญี่ปุ่นฉันมีครอบครัวก็ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราได้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้มีเขาเรียกว่ายังไงอะมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นเนาะเผื่อเราจะไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเอนะว่า
อืม อืม
ไม่รู้สิรู้สึกว่าทากะไม่ควรมีคนเดียวแล้วก็เราก็ได้เห็นความเสมอต้นเสมอปลาย แต่ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นเพราะทากะเป็นคนญี่ปุ่นเพราะเชื่อว่าทุกที่มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีผสมกันไปแต่ด้วยความที่เขาเติบโตมาในประเทศที่มีความจริงจังแล้วก็คิดอะไรเป็นระบบระเบียบแบบแผนหรือเปล่าเลยทำให้เขามีการวางแผนชีวิตเขาเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนอะเนาะอืม
อืม อืม อืม
ฉันว่าใครที่รู้สึกว่าอยากที่จะมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าดูคลิปนี้เขาคงกรี๊ดแน่ๆเลย แล้วอาจจะแบบว่าต้องรีบกดเว็บไซต์ที่ A ไปก็ก็ก็ลองดูถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option หนึ่งจะได้ลองเข้าไปดูสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเอออยากที่จะย้ายประเทศด้วยการที่อยากจะมีครอบครัวก็อันนี้ก็ไม่เลวนะ เออฉันว่าก็ไม่เลวแล้วก็อยากให้เอแบบฝากนิดนึงว่า
อืม
ถ้าใครที่เนี่ยมาทางนี้แล้วอะว่าเอออยากที่จะมีครอบครัวเป็นชาวต่างชาติ เอคิดว่าอะไรที่ควรจะต้องระวังที่สุด
อืม ถ้าสำหรับเอนะ ถ้าเออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือ ตอนนี้เอรู้สึกว่าภาษาสำคัญที่สุด สำคัญมากๆ เพราะว่า
อืม
อย่างเนาะ คือตอนนี้เอถือวีซ่าสมรสนะ แล้วถ้าเรามีปัญหาอะไรหย่ากัน ถ้าเราอยู่ถึงอายุที่หย่ากันแล้วเอก็ยังอาศัยญี่ปุ่นได้อะค่ะ คือยังวีซ่าเออะสามารถทำงานอะไรก็ได้ วีซ่า ผู้ติดตามคู่สมรสอะ ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ แล้วเราแบบยังอาศัยที่นี่ต่ออะค่ะ ถ้าเราได้ภาษาเราสามารถทำงานอะไรก็ได้อยู่ที่นี่ ทำงานได้ต่อ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปอยู่ อยากจะมาอยู่ญี่ปุ่น หรืออยากจะไปอยู่ประเทศอะไรก็ตาม เริ่มภาษาค่ะ อันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็ต่อมาเราต้องศึกษาวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆด้วย ญี่ปุ่นมันมีวัฒนธรรมที่ยิบยิบย่อยๆเยอะมาก ไทยมันเป็นประเทศที่แบบ คล้ายๆว่าแบบอยู่ในเส้นตรงมากๆ ใครออกไปนอกเส้นคือคนมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราจะไปอยู่ประเทศอะไรนะ อยากให้ทุกคนแบบศึกษาวัฒนธรรมนั้นก่อน ว่าเราชอบจริงๆ แล้วเราจะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ถ้าอยากจะอยู่ที่ประเทศนั้นๆนะคะ
อืม
แล้วก็อีกข้อนึงนะคะ ที่เราจะดูว่า แบบคนคนนั้นจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่านะ หนึ่ง ห้ามเรื่องเงินโนเด็ดขาด เพราะว่าเอกับทากะ ถึงเป็นแฟนกันสองปีนะ เอก็ไม่ขอเงินทากะ แล้วก็ทากะก็ไม่ขอเงินเอ อันนี้คือต่างคนยังแบบ ต่างกันนะคะ คือเราแบบจะดูได้เรื่องนี้ก็สำคัญ เราอย่าโอนเงินให้ใคร หรือเราอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ ในช่วงที่เรายังคบกันนะคะ เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นเวลาที่อันนี้มันเป็นตัวบอกเลยนะ ถ้าใครอยู่ดีๆแบบ คุณ คุณโอนเงินให้ฉัน สามหมื่น บาทได้ไหม ค่าทำ เอ่อ เอกสารอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะคะ มันไม่ใช่แล้ว
อืม
อืม เพราะว่าถ้าคุณอยากจะให้เราไปอยู่ คุณจะต้อง support ตรงนี้ได้แค่นี้เองอะไรเงี้ย เราต้องแบบคิดคิดคิดอะไรตรงนี้ค่ะ อืม
อืมฉันว่าข้อนี้สำคัญเพราะว่าบางคนน่ะลืมคิดตรงนี้ไปแล้วก็มองว่าเฮ้ยคุยกันมาตั้งนานมันคงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเราก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชายก็
อืม
นะให้ช่วยนิดนึงอะไรเงี้ยโอ้ก็เห็นมาเยอะแล้วนะว่าช่วยแล้วก็หายต่อมไปเลยแถมไม่ได้ย้ายประเทศอย่างที่อยากย้ายก็เห็นเยอะแยะเหมือนกัน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเออที่เอเตือนมาเนี่ยอยากให้แบบ สำคัญตรงนี้ด้วยเหมือนกันจริงๆเออวันนี้คุยกับเอเนี่ย ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดใครก็ตามได้ดูคลิปนี้นะก็น่าจะได้
อืม
guideline นิดนึงแหละว่า เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะย้ายประเทศด้วยการที่เราอยากมีครอบครัวเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนอาจจะไม่ได้ต้องไปเว็บไซต์ที่เอแนะนำก็ได้มันเดี๋ยวนี้สมัยมันมีหลายเว็บไซต์เนาะก็ลองดูหลายๆ
อืม อืม
option ไปแล้วก็อย่างที่เอแนะนำเมื่อกี้ดีมากเลยนะเรื่องของการเตรียมตัวอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่หาผู้ชายอย่างแหมเราก็พูดตรงๆว่าไม่หาผู้ชายเดียวเนาะเราก็ต้อง เขาเรียกว่าไงศึกษาเรื่องวัฒนธรรมกับภาษาด้วยซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากอันสุดท้ายก็คืออยากจะบอกว่าทากะไม่ควรมีคนเดียวควรที่จะ
อืม
copy แล้วก็ paste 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 ไปอีกเยอะๆเลยเพราะว่าอันนี้ที่กล้าพูดไม่ใช่ว่าฟังจาก A แค่นี้นะคือด้วยความที่ว่าเราอยู่กับ A มาเป็นสิบปีเราไปเที่ยวไปหา A ที่บ้านไปอยู่กินกับ A มาเนี่ยแล้วเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะเราได้เห็นทากะตั้งแต่วันที่เจอ
อืม
A ครั้งแรกจนเขาแต่งงานกันนี่ไม่ได้ไปงานแต่งติดงานก็ไปหาเขาก่อนที่เขาจะจัดงานนะไปหาเขาที่โรงแรมก็ได้เห็นจนกระทั่งเขาย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นไปทากะเสมอต้นเสมอปลายตลอดไม่ต่างกันเลยเออดีใจดีใจด้วยตอนนี้เอ็ดกับทากะแต่งงานมากี่ปีละ
<chuckles> เจ็ดปีแล้ว
อุ้ยเร็วนะ
ไหมเจ็ดปี
เฮ้ยเร็วมาก เฮ้ยตอนแรกคิดว่าไม่ถึง
อืม
ไอยอันนี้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 ไม่ได้แอปอันนี้ไม่ได้แอปจริงๆเพราะว่า
เจ็ดปี
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ดีก็พอคุยถึงทากะก็ถามไงบอกเจ็ดปีเฮ้ยเร็วว่ะ
เนี่ยตุลาที่ผ่านมา
เออ
เจ็ดปีแล้ว
เออ
อืมเจ็ดปีแล้วเร็วเนาะแป๊บเดียว
อืม
สิบแล้วเร็วมากไงเจ็ดปี
อืม แล้วยิ่งอยู่กันยิ่งหน้าเหมือนกันอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูช่อง Omiyage Japan นะแล้วถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะไปติดตามเราจะได้ได้เข้าใจสิ่งที่จูนพูดเลยว่า เออหน้าเหมือนกันจริงๆอ่ะเอาทากะไว้ผมยาวคือเป็น A อะไรประมาณเนี้ยจริงๆหน้าเขาเหมือนกันมากก็ยังไงเดี๋ยวก่อนจากกันก็เดี๋ยวให้ A ฝาก ชวนเพื่อนๆคนที่ดูช่องจุนโกะเมาท์มอยหน่อยละกันเนาะว่าเออถ้าอยากจะติดตาม
อืม
A หรือรู้จัก A มากขึ้นอยากรู้จักทากะมากขึ้นจะติดตาม
อืม
A ได้ที่ไหนอะไรยังไง
ก็ตอนนี้นะคะเอกับทากานะคะก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะคะก็ชื่อช่องว่า ยาเกะ Japan ค่ะก็เป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับแบบชีวิตประจำวันในญี่ปุ่นหรือว่ามีพาไปกินร้านอาหารพาไปเที่ยวบ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้เอมีสมาชิกหนึ่งตัวค่ะเป็นหมาชิบะชื่อว่านัตโตจังนะคะถ้าใคร อยากจะรู้จักกับนัตโตจังครอบครัวมิยาเกะเจแปนเอกับทากะก็ ไปติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อือก็ฉันว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมาะมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้ข่าวก็เพิ่งออกเนาะญี่ปุ่นเพิ่งปิดประเทศไปเพราะว่าไวรัสตัวใหม่มา
อืม
แล้วก็หลายๆประเทศก็ปิดเราเดินทางกันยากมากจากคนที่
ใช่
อยากจะไปไหนก็ไปแล้วยิ่งประเทศญี่ปุ่นมันอยู่ใกล้ประเทศไทยอ่ะคนไทยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันง่ายอยู่แล้วแต่กลายว่าตอนนี้มันไปไม่ได้อ่ะฉันเลยคิดว่าการที่คนแบบว่าเออได้ดูพวกไลฟ์สไตล์หรือดูภาพสวยๆเนี่ยจาก
อืม ค่ะ
YouTube บางทีมันก็ทำให้ชโลมหัวใจได้บ้างเหมือนกัน ก็อยากจะชวนเพื่อนๆจูนนะคะที่ติดตามจูนเนี่ยก็อยากให้ติดตามช่อง
อืม
Omiyage Japan ด้วยเหมือนกันค่ะโอเคเมาส์มอยกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะให้จูนกับเอเนี่ยมาเมาส์มอยกันอีกหรือใครอยากที่จะให้จูนเมาส์มอยกับทากะอยากรู้ว่าทากะพูดภาษาไทยเก่งขนาดไหนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยววันไหนเนี่ยจูนจะได้นัดกับทากะเราว่างตรงกันเดี๋ยวเราจะได้มาเมาส์มอยกันสามคน อยากจะให้รู้จังเลยว่าคนไทยที่ไปอาศัยท้องคนญี่ปุ่นเกิดเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมค่ะ ก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปที่จูนตั้งใจทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าคลิปพอเป็นประโยชน์ หรือว่ารู้สึกว่าสนุกไปกับคลิปเนี่ย ก็แชร์คลิปแบ่งปันดูกับเพื่อนได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ จูนกับเอ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ